ครูกศน.ตำบลปลายพระยา มีการนำเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตลอดชีวิต คือ ปลายพระยาโมเดล ผ่านระบบดิจิตอลแอปพลิเคชัน LINE Shopping เพื่อให้ทันกับยุคสมัยและความต้องการของผู้รับบริการ มีการปรับปรุงพัฒนาต่อยอดจากฐานข้อมูล ปลายพระยา Learning Center สู่เป้าหมายหลัก ปลายพระยาโมเดล โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้บริการให้ได้มากที่สุด และมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ครอบคลุมทั้ง 3 ภารกิจได้แก่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตลอดชีวิต มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ให้กับผู้เรียนและผู้ใช้บริการ คือ ปลายพระยาโมเดล เป็นที่ศึกษาดูงาน นอกจากนั้นยังได้ไปเป็นวิทยากร บรรยายให้ความรู้กับหน่วยงานของกศน.อื่นๆ อาทิเช่น กศน.อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง และยังส่งเสริมผลิตภัณฑ์พรีเมียม จากกศน.อื่นๆ ในจังหวัดกระบี่ มาวางจำหน่าย ในร้านปลายพระยาโมเดล LINE Shopping เพื่อเพิ่มโอกาสในการประชาสัมพันธ์ การเข้าถึงและการจำหน่ายมากยิ่งขึ้น มีการประเมินผลการนำนวัตกรรมไปใช้ เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาในการใช้งานให้เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียน และผู้ใช้บริการสูงสุดอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน คือ นวัตกรรมปลายพระยาโมเดล เป็นนวัตกรรมคลังข้อมูลความรู้ และข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ใช้บริการทั่วไป จุดเด่นสามารถเข้าถึงได้ง่าย รวดเร็วและประหยัดเวลา นอกจากนั้นผู้ดูแลระบบจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนา อัปเดตข้อมูลที่เป็นประโยชน์และทันสมัย เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง โดยการพัฒนานั้นได้วางไว้ 3 step step ที่ 1 การศึกษาขั้นพื้นฐาน step ที่ 2 การศึกษาต่อเนื่อง step ที่ 3 การศึกษาตลอดชีวิต นวัตกรรมได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรหลักสูตรวิชาชีพการจัดทำเคยเจี้ยน ถือเป็นต้นตำรับเจ้าแรกของจังหวัดกระบี่ ซึ่งได้มีการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ โปรโมทสินค้ารวมถึงช่องทางการจำหน่าย ผ่านระบบปลายพระยาโมเดล Digital Live Shopping และได้มีการดำเนินการขอจดสิทธิบัตรตราสินค้า ภายใต้แบรนด์สินค้าเคยเจี้ยนกระบี่พรีเมียมพลัส